BMW ซี สาม นะครับ คันนี้เข้ามาติดรีโมทสั่งสตาร์ทนะครับ สั่งสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับ อ่านี่ครับ รถสตาร์ทแล้วนะครับ ไฟจะกระพริบแสดงสถานะว่ารถได้ทำการสั่งสตาร์ทอยู่นะครับ สั่งสตาร์ทได้ก็สั่งดับได้นะครับ อ่ะรถได้ดับแล้วนะครับ ก็ได้รีโมทสั่งสตาร์ทนะครับ พร้อมกับ อ่ะปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ ของเดิมเป็นรูกุญแจเนาะก็ได้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทแบบนี้นะครับ การทำงานก็อ่าเหยียบเบรกกดปุ่มแช่นะครับ รถก็จะสตาร์ทครับ เหมือนเหมือนปุ่มพุชสตาร์ททั่วไปนะครับ แล้วก็คันนี้เข้ามาติดจอ Android ด้วยนะครับ รุ่นนี้ไม่มีจอ Android นะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะก็ทางร้านจัดการแปลงใส่ให้แบบนี้นะครับ เป็นจอตั้งแบบนี้นะครับ โอเค สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ